สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้เสนออาหารอีสานบ่ายโบกครับ นี่ครับ นี่ อาหารอีสานตามฤดูกาล สิว่าอาหารก็ได้ หรือว่าสิว่าของหวานก็ได้ เพราะว่าเป็นได้ทั้งของหวานและก็อาหาร ผู้ลางคนก็แล้วคาบข้าวนะครับ นี่อาหารพื้นบ้านอีสานบ่ายโบกนะครับ นี่ครับ วัตถุดิบก็บ่มีหยังหลาย ก็มีแต่บักม่วงกับข้าวเหนียวครับ นี่ครับ กินลักษณะจั่งซี้ ถ้ากินแล้วมีฮอยจั่งซี้ แสดงว่าของแท้ กินแล้วมีฮอย แซ่บครับ หวานอมเปรี้ยวนะครับ แล้วคาบข้าว นี่ครับ อาหารอีสานบ่ายโบก หรือบักม่วงน้อยบ่ายโบกครับ นี่ครับ เป็นเมนูยอดฮิตในช่วงเดือน 5 เดือน 6 ของอีสานบ้านเฮานะครับ ลองไปเฮ็ดกินเด้อ ผู้ใดมีบักม่วงน้อยครับ แซ่บครับ บ่ายโบกครับ เมนูอีสานครับ